อ้าว แก๋งโฮะปี๋ใหม่
แม่หลวง ป้าจะมาขออยู่บ้านตวยคนเน่อแม่หลวง
โอ้ ก็จะมาอยู่อย่างนี้ บ้านตั๋วก็มี ยังอยู่บ้านตั๋ว
โอ้ บ้านป้า ป้าอยู่บ่ได้นะแม่หลวง
เป๋นใดบ้านตั๋วเก่าอยู่บ่ได้
ป้าอยู่บ่ได้แต๊ๆ แม่หลวง อย่างใดนะป้าก็อยู่บ่ได้
แม่ น้องมาแล้ว
ไก่
สวัสดีเจ้า
แม่กึ๊ดเถิงหาลูกขนาดเลยลูก
แม่ น้องขับรถมาน่ะ น้องใค่อยากกิ๋นข้าว บ้านเฮามีอะหยังกิ๋นพ่องหา
แม่แก๋งมะนูนน่ะ กะเดี๋ยวแม่มาดาขันโตกหื้อลูกเน่อ
แก๋งมะนูน
ก็แก๋งมะนูนนะกะ ปี๋ใหม่เปิ้นก็กิ๋นแก๋งมะนูนกั๋นนะกะลูก
โอ้ย บ่เอาแม่ น้องบ่มัก น้องบ่กิ๋น อุ๊ย อัน เดี๋ยวน้องไปบ้านแจมก่อนเน่อ ไปบ้านแจมอะ จะถ้าจะมีหยังกิ๋นลำๆ อยู่ก้า
ลูก เปิ้นก็กิ๋นแก๋งบะนูนกั๋นนะกะ มันจะได้หนุนนำชีวิตเฮานะลูก
แม่ หนุนนงหนุนนำอย่างนั้นเจ้า นี่มันยุคสมัยไหนกั๋นละ ไปละ
ไก่ ไก่ ลูกก่ำลังมาบ่าเดี่ยวเนี่ย จะไปไหนแหมหมอลูก
โอ้ยแม่ วัยรุ่นน่ะ เปิ้นปิ๊กบ้านมา ก็ต้องไปแอ่วกับเปิ้นกับฝูงก้า
ไก่ โอ้ ผ่อมันนะ
ฮาย แจมเพื่อนรัก
อุ้ย ไก่ ปิ๊กมาแล้วกา โอ้ย ใส่ทองใส่บัลเละบัลเล่น อุ้ย จะอี้กา เปิ้นว่าแม่เลี้ยง ตั๋วแต๋
ก็ว่าไป
เฮ้ยเนี่ย แล้วตั๋วจะปาเปิ้นไปกิ๋นอะหยังนี้ฮะ
แล้วตั๋วใค่อยากกิ๋นอะหยังล่ะ เดี๋ยววันเนี้ยเปิ้นเลี้ยงตั๋วเองเต็มตี้
เอ้ย แต๊กา
แต๊กา
เฮ้ย อัน เขาชวนฝ้ายไปตวยบ่
เออ ได้ ได้ ไป ไป อ่ะ ก็ไปกั๋นเลยดีกว่า Let's go. เข้าเลยแจม เข้าเลยแจม เพื่อนรัก
ไก่ กิ๋นข้าวก่อลูก
ป้าไก่ ไปละก่ะ ฝ้ายมาซื้อกับแกล้มรอแล้วอะ มันรอหื้อตั๋วไปจ่ายสตางค์หื้อ
เต้าใดน่ะแจม
690
ก็ว่าแปงเหรอ 690 อุ้ย กิ๋นกั๋นได้ตึงหมู่
ไป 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 ไป
ไก่ ไก่ จะไปไหนแหมหมดลูก ตั้งแต่ลูกปิ๊กมาบ้านเนี่ย บ่อยู่บ้านอยู่จองสักวันเลยนะลูกเอ๋ย
อุ้ยป้า ก็หื้อมันไปเจอเปื้อนเจอฝูงพ่องก้า เมินไหนเปิ้นเขาปะกั๋น
ไก่ วันนี้เฮาจะไปดำหัวป้าจันนะลูก
โอ้ยแม่ อ่ะ นี่ไป อ่ะ เอาไปดำหัวป้าจันเหีย อ่ะ
ไก่ ไก่ ป้าจันนะเปิ้นบ่ใจ้ใค่ได้สตางค์ เปิ้นก็เติงหาลูกหาหลานนะก้า เปิ้นได้หันหน้าลูกอะ เปิ้นก็มีความสุขแล้วนะลูก
โอ้ยแม่ อันกำน้องจะไปกรุงเทพฯ อะ ก่อนเนี่ยไปกรุงเทพฯ อะ น้องก็ไปหาละกั๋น ไปละ
ไป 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 ไป
ไก่ ไก่
ขึ้นเลย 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 ไปเนอะ ไปเนอะ
ไป
โอ้ โห มันเหรอ
กิน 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 กิน
เร็ว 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 ยกก่อน ยกก่อน ยกก่อน
เชียร์
อุ้ย ชื่นใจ๋ เนี่ยเพี้ยน ไปในห้องตี้กรุงเทพฯ อะ หันเปิ้นว่ามันมีรถอะหยังตี้มันลอยตังบนหั้นน่ะ
รถไฟฟ้า
โอ้ย ใค่ขึ้นนะ มันเหมือนเหาะได้ก่อหา
ก็อันๆ นะ ชินๆ นะ ก็ปกตินะ แต่สุโขทัยบ่เกยหันต้า
โอ้ หันก้าในทีวีเนาะ โอ้ ใค่ไปสักเตื้อต้า
เออ ลองไปแอ่วผ่อกา
อย่างว่าเนาะ ต้องเพี้ยนจะปาเฮาไปก่อแฮะ
เออ ปากั๋นไปห้องกล้า
สุขาว เสี้ยงลืง เสี้ยงลืงแล้วอีห้อย
เสี้ยงแล้วก็ปิ๊กกับป้าสู่เขา
เออ ฟ้าวปิ๊กหยังเตื้อล่ะ นี่ สูเขาอยู่กับใผเนี่ยฮะ กิ๋นกับใผล่ะ อ่ะ หมดแล้วอ่ะ ก็ไปซื้อมาใหม่กับเปื้อน อ่ะ เอาไป
จะอี้กะเพื่อนรัก
รู้แหละนะ
อุ้ย เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าเศรษฐีนีตั๋วเต๊ มา ให้ไปซื้อเนาะ มันซื้อมาหมดนี่เลย ใจ๊สตางค์บ่เสี้ยง บ่ถ้าปิ๊กมาเนาะ
จัดไปเพื่อน
เต็มตี้ เต็มตี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ชนแก้ว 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 เชียร์
มาแล้ว
ขอบใจมากนะฝ้าย แม่ ขอสตางค์เติมน้ำมันรถปิ๊กหน่อยเหรอ
โอ้ อย่างใดอะ แล้วตังค์ลูกมีไหนหื้อหมด
ไปเลี้ยงเขาหมดแล้วนะก้า
โอ้ ตั๋วเอาตังค์ไปเลี้ยงเขาหื้อหมด แล้วตั๋วบ่ดีบอกนะว่าตั๋วเอาทองอะไปขายแล้วก็ไปเลี้ยงเขา โอ้ ไก่ ตั๋วยังมาสึ่งตึงแต่ว่า เลี้ยงเขาอย่างล้ำเหลือ ตั๋วเป๋นเศรษฐีกะ ฮะ
โอ้ย อี่แม่ อี่แม่จะมาจ่มนักกา ก็เขาบ่มีสตางค์อะ แล้วน้องเนี่ย ลุกกรุงเทพฯ เยียะก๋านกรุงเทพฯ ก่อนะแม่ ปิ๊กมา ก็ต้องเลี้ยงเขากา ก็ต้องปาเขาไปกิ๋นไปแอ่วกา เขาอะอยู่กับบ้าน จะไปฮู้ไปหันอะหยังล่ะ ถ้าน้องบ่ปาไปอะ
เออ กึ๊ดอั้นก็ดีละ อั้นตั๋วก็ไปขอสตางค์เขาเติมน้ำมันปิ๊กเน่อ แม่จะผ่อเหรอ ว่าเขาจะมีสตางค์หื้อตั๋วก่อ
โอ้ย อี่แม่ ก้าน้ำขวดอะ เขายังบ่มีเลย เขาจะเอาตี้ไหนมาหื้อน้อง อะ
อั้นก็บ่ฮู้ละ บ่ฮู้ บ่ฮู้อั้นนะ
อี่แม่ โอ้ย ฝ้าย
ว่าใด
ฝ้ายเนี่ย เปิ้นจะปิ๊กกั๋นแล้วเน่อ
จะปิ๊กแล้วกา เดินทางปลอดภัยเน่อเพื่อน
เออ ฝ้าย เนี่ย อัน เปิ้นขอยืมสตางค์ตั๋วสัก 3,000 ได้ก่อ เปิ้นจะเอาไว้เติมน้ำมันแล้วกิ๋นข้าวว่ะ
ยืมตังค์ เจมส์เจมส์ มานี่ไวๆ ใกล้จะปิ๊กกรุงเทพฯแล้ว มาเฮ้
ไก จะปิ๊กแล้วกา
แม่น
เออเปิ้นนึกได้ ลืมโปนไหเข้า ไหม้ละบ่ฮู้ ไปก่อนเนอะ
อะหยังของมันอะ นี่ตั๋วจะปิ๊กกรุงเทพฯเลยอี้ ไก๋ ขอบคุณจ๊าดนักเนอะ ตั๋วนี่นะเป๋นเปื้อนฮักเปิ้นตี้สุดเลยอะ อุ้ย ปี๋ใหม่ปี๋นี้นะ ได้กิ๋นเต็มตี้ อิ่มต๊องมีความสุขขนาด
แจม เปิ้นเป๋นเปื้อนฮักตั๋วแต๊กา
แต๊ก่ะ
อันเปิ้นขอยืมสตางค์ตั๋วสัก 3,000 ได้ก่อ เปิ้นจะไว้เติมน้ำมันแล้วก็กิ๋นข้าวอะแจม เดี๋ยวสิ้นเดือนนะ เงินเดือนเปิ้นออกอะ เดี๋ยวเปิ้นคืนหื้อเลย
อะหยังก่อ ว่าอะหยังก่อ
อ๋อ ขอยืมสตางค์ 3,000
โอ้ย บ่ได้ยินอีกเฮ้ย น้ำเข้าหูเหียกั๋นน่ะ โอ้ย ไปเล่นน้ำวันก่อน น้ำถ้าอย่าเข้าหู แต่ว่าอะหยังก่อ บ่ได้ยิน
เปิ้นขอยืมสตางค์ตั๋ว 3,000
โอ้ย กะเล่าว่าหูมันอักเสบเหียกั๋นน่ะ โอ้ย โอ้ย ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวไปหาหมอก่อน หื้อหมอไปผ่อหูก่อนดิ
แจม
บ่ได้ยินหยังสักอย่างละ
แจม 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 แม่ โนแม่โน ขอยืมก็ได้อ้อ โน โน โน
แม่บ่มี แม่บอกว่าแม่บ่มีอะ ได้ยินก่อ
โอ้ย แม่อะ แม่ โอ้ โอ้ อีแม่ อีแม่
เฮ้ย บ่มีนะแม่ บ่มี บ่มีนะ
แม่อะ แม่ นี่
โอ้ย แม่บอกบ่มี บ่มี บ่มีนะ เฮ้ย
แม่
โอ้ยบะหมี่ บะหมี่บะหมี่แม่บะหมี่ แม่บอกว่าบะหมี่บะหมี่
แม่อะ
พอมันยากนะกะแม่หลวง ป้าจะอยู่ได้อย่างใดอะ
เป๋นว่าเศรษฐีดูไบนี่มันตึงมีกู้ปี๋ตะ
กะนั่นนะ แม่หลวง หื้อป้าอยู่ตวยเน่อ ป้าอยู่บ้านป้าบ่ได้แต๊ๆ แม่หลวง
บ่อยู่ บ่อยู่ อยู่บ้านตั๋วน่ะ แม่หลวงจัดก๋านหื้อ ถ้าตั๋วบ่หื้อหยังลูกตั๋วไปสักอย่างอะ มันก็ดูจะบ่ดีไปนะป้า ลูกตั๋วจะกิ๋นหยัง
อัน แล้วป้าจะเยียะจาใดอะ
เอาน่า แม่หลวงมีแผน เจื้อแม่หลวงเต๊อะ นี่ มากิ๋นข้าวเหียก่อน แก๋งฮังเลก็เอาลูกวัดมา ห่อนึ่งตุ๊ลุงก็เอาใส่ถุงหื้อมา ตี้ของเฮาก็มีหน่ออย่างเดียวน่ะ
แล้วหน่อละเอาวันไหนมา
ก็หน่อเฮานะกะ
อ๋อ ถ้าจะเหมาะ เอามา ได้แม่หลวงแต่
มา นี่ โอ้ จี้ไปกุ้มไปกุ้มฮังเลเขามาตันนักขนาด ตุ๊ลุงกิ๋นบ่ตันก็เลยหื้อ อ่ะ นี่ กิ๋นข้าวเหียก่อน
แม่ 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 มาละกา
ไก๋ แม่มีของตี้จะมาจ้วยชีวิตลูกหลังปี๋ใหม่ได้แล้วนะ
แต๊กาแม่
เย้
แม่ แม่จะหื้อสตางค์น้องมันก่อ
เออ บ่ใจ้
เอ้า แล้วแม่จะหื้อหยังน้องอะ แม่ แม่หื้อน้องแบกกระสอบข้าวสารเนี่ยกา
เออ เนี่ย ดีแหละ สตางค์ก่อนบ่กั้นแน่นอนลูก
ไปได้ ยามมาใส่ทองเต็มตั๋ว บ่าก่อนยามปิ๊กปากั๋นขนครัวบ้านไปกิ๋นเป๋นแถวเนาะ เออ มันเศรษฐีดูไบของแต๊
แม่หลวงอะ แม่
เออ น่ะ แม่มีหื้อได้ตะเอี้ยลูก
เอาไป ไป ไป เข้าใจ๋ไป โอ้ย เอาไปกิ๋นกรุงเทพฯ ปุ้น
ก้อย ก้อย ลูกก้อย
กิ๋นได้ไป 2 เดือนปุ้น โอ้ น่าว่ามัน ใผอยากหื้อแม่หลวงทำหนังกำเมืองต่อไปก็สนับสนุนตรงนี้เจ้า กดปุ่มขอบคุณนะเจ้า นะ มันจะมีหื้อผ่อว่าเฮาจะสนับสนุนกี่บาท เริ่มต้นตี้ 69 บาทเนาะ เฮาก็เลื่อนผ่อไปเรื่อยๆ สูงสุดตี้ 17,900 เนาะ เฮาก็กดเนาะ เลือกได้สมมุติสนับสนุนกดเนาะ ร้อย มันจะชำระเงินสำ ก็จะขึ้นหน้าแมวสองตั๋วอี้นะ สนับสนุนแม่หลวงเรียบร้อยแล้ว